สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ คลิปนี้นะเป็นคลิปวิธีการจีบคนเกิดวันอาทิตย์นะครับใครเกิดเดือนวันไหนไม่สำคัญแต่ถ้าคุณชอบคนเกิดวันอาทิตย์นะก็ต้องมาฟังคลิปนี้หรือคุณเกิดวันอาทิตย์ คุณอยากจะ ส่งคลิปนี้นะให้คนที่คุณชอบได้ด้วยนะจะเป็นแบบคลิปแทนใจให้เขาไปรู้ไปเข้าใจในความคิดของคุณแล้วก็จะได้ทำตัวกับคุณถูกด้วยนะครับมาฟังดีกว่านะคนด้วยความคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยต้องบอกก่อนนะเขา เป็นคนที่มี ความเป็นตัวเองสูงนะคือตามโหราเนี่ยนะทายยศศักดิ์อัครฐานเนี่ยให้ทายอาทิตย์นะด้วยความเป็นอาทิตย์เนี่ยเขามีความเป็นยศถาบรรดาศักดิ์มีตัวมีตนมีศักดิ์มีสีของตัวเองนะมีอำนาจของตัวเองนะคือคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยมีความร้อนแรง <laughs> มีความร้อนแรงมีความหรูหรานะทุกอย่างต้องหรูทุกอย่างต้องหราทุกอย่างต้องดีทุกอย่างต้อง มีความเป๊ะนะมีความต้องมีระบบมีระเบียบต่างๆนะด้วยลักษณะนิสัยนะเขาเป็นคนที่มีความชัดเจนในการใช้ชีวิตนะบุคลิกเนี่ยมีความแบบ เก่งนะเก่งทุกอย่างหรือบุคลิกภายนอกเนี่ยทุกคนจะมองแบบโอ้โหเก่งจังเลยทำอะไรที่แบบเป็นผู้นำนะหรือว่าจะซื้ออะไรเนี่ยมันต้องหรูหราต้องดีนะต้องมีบางคนนะบางคนต้องมีเพชรที่นิ้วมีเพชรมีพลอยมีอะไรต่างๆที่แบบมันต้องดูดีอะตลอดเวลาคนเกิดวันอาทิตย์อะคือเขามีความเป็นแบบตัวตนของตัวเองเนี่ยสูงมากๆนะอ่ะแล้วดูซิว่าเราทำตัวยังไงเนี่ยนะทำตัวยังไงกับ คนเกิด วันอาทิตย์นะไพ่ขึ้นเป็นนะคือเขาคนวันอาทิตย์เนี่ยใส่แสดงพอดีนะคือเขาไม่คนไม่ชอบให้ใครมาจี้นะเขามีความเป็นแบบจริตนะมีความแบบอารมณ์อ่อนไหวง่ายคือภายนอกอาจจะดูว่าเข้มแข็งแต่ภายในก็คิดเยอะเหมือนกันนะแล้วก็ ถามว่า คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย มันเป็นเหมือนกันที่เขามี อีโก้เขามีอีโก้ของตัวเองการเข้าหาก็ไม่ใช่ว่าจะต้องไปแบบไปข่มเขาอะนะเราต้องน้อมเข้าหานะการจีบการคุยการใช้คำพูดหวานๆแพ้ <laughs> คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยแพ้คำพูดหวานๆแพ้คำพูดที่เข้าหาหรือเป็นคนชอบที่แบบ มีฐานะมีคนที่แบบเป็นแบบไม่ได้พูดเลื่อนลอยอ่ะพูดที่ดีพูดที่ แบบไม่ชอบให้คนมาพูดล้อเล่นพูดนู่นพูดนี่พูดนั่นพูดอะไรสาระคือชอบแบบความที่มันแบบคุยกันรู้เรื่องในภาษาเดียวกันนะต่อมาไพ่ขึ้นเป็นหันหลังนะไม่ชอบความแบบ toxic หรือว่าทำให้เกิดความปั่นป่วนในชีวิตนะคือจะเข้าหาคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยมันก็ต้องมีทัศนคติที่มันตรงกันด้วยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วคนเกิดวันอาทิตย์เขามีความเก่งอยู่แล้วนะจริงๆไม่ต้อง ไปแบบ ให้อะไรเยอะแยะมากมายนะแต่ว่ามันเป็นในจุดที่มันเข้าใจมากกว่าเพราะคนเกิดวันอาทิตย์อยากเข้าใจเพราะเขาเป็นคนผู้ที่เสียสละนะเป็นคนที่เสียสละกับโอ้โหไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคนรอบข้างเป็นผู้นำนะนั้นเขาเหมือนมีหน้าฉากเขามีหน้าฉากที่จะ การทำงานการใช้ชีวิตการทำเพื่อครอบครัวต่างๆเขาแกร่งเขาเจออะไรมาเยอะดังนั้นสิ่งที่คนวันเกิดวันอาทิตย์เนี่ยต้องการคือคนที่เข้าใจนะคนที่รู้จักคนที่อยู่เคียงข้างเนี่ยต้องการมากๆกันได้รับที่จะมีคนรับฟังนั่นเองนะครับอ่ะแล้วดูสิ สิ่งที่ชอบไม่ชอบ มีไหมนะ สิ่งที่ชอบไม่ชอบเนี่ยนะเนี่ยมันเป็นพลังงานของความรู้สึกที่ไม่มีใครรับฟังนะสิ่งที่ชอบไม่ชอบคือคนที่มาแบบ toxic เครียดอยู่แล้วมีคน toxic อีกนะมันยิ่งทำให้เพิ่มทวีคูณทำให้คนวันอาทิตย์คือเขาไม่อยากเข้าใกล้คนที่แบบ toxic อะคิดเยอะพูดมากอะไรเงี้ยไม่ชอบนะคือถ้าคุณเป็นคนแบบนั้นก็อาจจะต้องปรับตัวนิดนึงนะหรือ คุยได้พูดได้นะแต่ก็ต้องดูจังหวะจากคนที่ดีเหมือนกันนะครับนี่เป็นคนที่ชอบให้ใครมาดูแลนะให้คนดูแลนะคืออยากให้คนมาสนับสนุนช่วยเหลือนะจริงๆถ้า คนเกิดวันอาทิตย์แล้วคนที่คุณไปเจอเนี่ย เขารวยเนี่ยคือเขาอยากให้คนดูแลเขาพร้อมเปย์หมดแล้วเขาพร้อมให้ทุกอย่างนะอยากให้คนดูแลอยากให้คนเข้าใจเอาใจใส่นะดังนั้นไม่ต้องไปเยอะอะไรมากมายนะคือถ้าเขาชอบเขาเข้าหาเขาชัดเจนอยู่แล้วในความเป็นตัวเองนะไม่มีอะไรที่มันเป็นความลับและไม่ชอบความลับไม่ชอบความเจ้าชู้นะโดยลักษณะคนเกิดวันอาทิตย์โดย ตามตำรับโหราเนี่ยพระอาทิตย์เนี่ยมันเหมือนโดนเกี่ยวกับเรื่องปัญหาความรักมาก่อน ถูกแย่งนะในเรื่องของความรักมาก่อนทำให้คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยเกลียดมากกับความรักที่เจ้าชู้ความรักที่ไม่จริงจังไม่จริงใจเนี่ยคือถ้ามันมีอะไรแบบระคายเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็มีโอกาสแบบคิดถึงเหมือนกันนะแต่ก็ไม่ได้แสดงออกแบบเต็มตัวนะแต่ก็ไม่ชอบนะก็ต้องระมัดระวังไอ้คำพูดอะไรต่างๆที่มันล่อแหลมไปทางเรื่องของแบบความเจ้าชู้ความที่มันทำให้เขาคิดเยอะคิดมากได้เนี่ยมันทำให้เขาตีตัวออกห่างคนนั้นได้เลยเนี่ยต้องระวังให้ดีนะครับแล้วสำหรับคนที่จะซื้ออะไรให้กับคนวันอาทิตย์เนี่ยควรจะซื้ออะไรดูสิ ไพ่ขึ้นเป็นโอ้นะประกันสุขภาพ <laughs> นะเฮ้ยแต่จากคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยคือเขาเป็นคนที่รักตัวเองนะคือเป็นคนที่แบบมีความที่ต้องแบบจัดระบบระเบียบแบบแผนชีวิตนะ การที่เป็นแบบเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยชอบนะอะไรที่มันเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพซื้อ คอร์สเกี่ยวกับการออกกำลังกายก็ได้เวย์โปรตีนหรือเครื่องออกกำลังกายนะหรือการดูแลสุขภาพต่างๆหรือ ชวนไปหาหมอหรือว่าการที่ซื้อประกันสุขภาพก็ได้เลยเกี่ยวกับการรักษาทั้งหมดทั้งมวลนะคนเกิดวันอาทิตย์นี่รักตายเลยนะต่อมาไพ่ขึ้นเป็นทำอาหาร นะหรือจ้างเชฟหรือเปล่านะคือคนเกิดวันอาทิตย์บางทีเขามีเวลาแบบน้อยทำนู่นทำนี่ทำนั่นตลอดเวลาในการมีคนดูแลมี พาไปกินอาหารพาไปกินจากมือเชฟหรือว่าซื้ออาหารที่มันแบบมีความหรูหรานะไปหากินภัตตาคารดีๆนะหรูๆสักมื้อนึงโอ้โหถูกใจนะปลื้มเป็นปลื้มนะต่อมาไพ่ขึ้นเป็นทำความสะอาดไม่ใช่ไปทำความสะอาดบ้านก่อนนะคือมันเป็นในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่มากกว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆนะในสิ่งที่ ตัวเขาเองอาจจะมองข้ามคนบอกเผื่อที่จะอาจจะมองข้ามแต่คุณใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันยิ่งทำให้มันได้ใจนะได้ใจจาก การใส่ใจการดูแลนั่นเองนั้นคนเกิดวันอาทิตย์แพ้คนเอาใจนะแพ้คนที่ เข้าหาบ่อยๆนะมันลูกตื้อนะลูกตื้อจะแพ้นะต้องเข้าหาให้ดีนะถ้าหากคุณเกิดวันอาทิตย์นะก็ส่งคลิปนี้นะครับให้คนที่คุณรักคนที่คุณชอบหรือถ้าคุณกำลังจะจีบคนเกิดวันอาทิตย์ก็ ขอให้คุณสมหวังแล้วก็เต็มที่กับความรักครั้งนี้เป็นพลังใจให้ดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ